เลขคู่พลังเบอร์ เบอร์โทรศัพท์ใครเนี่ยที่มีหมายเลข ศูนย์หก แล้วก็ หกศูนย์ นะครับ เลขเนี้ย มันเป็นเลขแห่งความสวยงาม ตัวเลขเนี่ยมันจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงาม มีเสน่ห์ดึงดูดใจโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามนะครับ การดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยอย่างดี มีรสนิยม มีความโรแมนติกสูง นิยมชมชอบในศิลปะแขนงต่างๆ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ แต่ก็ใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายแบบตามใจตัวเองอะครับ การมีรักซ้อน มีความรักที่แบบต้องปกปิดซ่อนเร้น การผิดหวังในเรื่องความรัก เจ้าชู้ และกรณีเนี่ยมักจะมีมือที่สามเนี่ยเข้ามาแทรกแซง เลขนี้นะครับ มันเหมาะกับอาชีพพวกนักแสดง นักร้อง พิธีกร พริตตี้ พวกคนบันเทิงอะครับ เลขคู่พลังเบอร์